สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาดูน้อง น้องปุ้มปุ้ยนะครับ ดูน้องปุ้มปุ้ยนะครับ วันนี้เอากล้วยมาให้เขากินนะครับ ก็มี เอฟ ซี ที่ อืมไอ้กอดไปนะนานาไว้จีกันเนี่ยฮะ เออเนาะ ที่ ฝาก ช่วยเหลืออาหารช้างนะครับ วันนี้กินวันที่สองแล้วครับ เพราะว่ากล้วยสั่งมาก็ยังไม่สุกนะครับ เดี๋ยวมาดูน้องเสาห้านะครับ อืม สวัสดีครับเลยครับ นี่ครับผม มีกล้วยมีอ้อยผสมกันนะครับ ดูครับ อ่า วันนี้ฝนตกครับผม เมื่อวานไปงานกฐินวัดป่าเจียงนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงนะครับ ไปกับน้องปุ้มปุ้ยนะครับ กลับมาเหนื่อยคงเหนื่อยครับผม วันกลับมาตัดหญ้าก็ มาถึงนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่านะครับ ก็เลยตัดหญ้า เอากล้วยเอาอ้อยไปให้น้องพลอยครับผม หญ้าด้วยครับเมื่อวานกลับมาก็สี่โมงกว่า กว่าตัดหญ้าอะไรอีกเป่าช้างมาก็มืดเลยครับ กลับมาก็หกโมงกว่าครับผม วันนี้ฝนตกเมื่อวานครับก็เลยเล่นโคลน ตัวมอมแมมเลยครับวันนี้ มีอ้อยกับกล้วยนะครับผม น้องปุ้ย น้องปุ้ยครับ จะทำการขุดแมคโครครับผม เป็นแมคโครครับผมขุดดินครับ ดูครับ ถ้าฝนตกทีไรครับผม ขุดดินทุกทีครับผม ชอบขุด ไม่รู้ เป็นต้องซื้อแมคโครแล้วครับ เอาน้องปุ้ยเป็นผู้แทนนะครับถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยาก จะขุดดินนะครับผมถมที่ บอกน้องปุ้ยนะครับ รับบริการ ขุดที่ถมที่ครับผม <laughs> ดูครับ ดูเขากิน กินเคี้ยว ยืบ เคี้ยวมัน คุณหนูครับ ก็ต้องเคี้ยวละเอียดครับ ไม่เหมือนเสาห้านะครับ เสาห้ามันไม่ต้องเคี้ยวละเอียดมากครับ เคี้ยวครั้งเดียวสองครั้งกลืนเลยครับเสาห้า แผนกกินอย่างเดียว เรื่องกินเรื่องใหญ่ เสาห้า อย่างอื่นไม่กลัวครับ กลัวจะไม่ได้กินครับผม อันนี้ก็ แฉะๆหน่อยครับผม ดูครับ กลัวจะไม่ได้กิน เมื่อวานก็ให้ไปกะละมังหนึ่งครับผม ให้ตอนดึกครับ ไอ้กล้วยที่ซื้อสั่งเข้ามาก็เหลืออยู่ สามเครือนะครับเครือใหญ่ๆ แต่ไปให้น้องพลอยกับน้องน้ำโชคจะผมจะให้เป็นหวีเลยครับ เพราะว่า เขาชอบคำใหญ่ๆครับ ถ้ามาให้เขากินแบบนี้ สองคนนะครับสองตัวนะครับน้อง น้องน้ำโชคกับน้องพลอยนะครับแย่งกันเลยครับ ก็เลย ให้คนละหวีคนละหวีให้จะเท่ากันนะครับผม ไม่ใช่คนละหวีหลายหวีครับแต่ให้ ให้เขากินอ่ะทีละหวีครับผมให้เท่าเท่ากัน ถ้ามันแบ่งแบบนี้แย่งกันตายครับ กินครับอร่อย เมื่อวานก็ไปวัดป่าเย็นนะครับก็ ยังมีใครถ่ายคลิปให้นะครับ ก็จะมี เอฟ ซี บางครั้งก็เอ้ยเมื่อวานเมื่อวานก่อนมั้งเห็น เอฟ ซี ครับผม แกก็ทักผมผมก็ <laughs> จำแกไม่ได้ครับผม ก็ขอโทษด้วยนะครับผมที่ บางครั้งก็ จำอะไรไม่ได้ครับไม่ใช่ว่าจำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่า ผมต้องคิดเรื่องหาหญ้าอย่างเดียวครับ ก็ไม่ค่อย คิดแต่ว่าผมจะไปหาหญ้าตรงไหนครับวันหนึ่งวันหนึ่งไปผูกช้างตรงไหนอย่างนี้ครับก็เลยบางครั้งก็ลืมบ้างครับ จำอะไรยัง ความจำ ความจำรั่ว วันนี้ให้เขากินเสร็จก็จะได้ไปตัดหญ้าครับ อันนี้เป็นสับปะรดนะครับผม วันมาเต็มรถกระบะนะครับ ก็ให้น้อง เสาห้ากับน้อง ปุ้มปุ้ยกินนะครับ แต่วันนี้ก็ จะไปตัดหญ้ามาให้เขาครับ กินสับปะรด ต้นกินต้นสับปะรดเยอะไม่ได้ครับ เขาไม่ค่อยกินน้ำครับ ลืมเอายาให้เขากินวันนี้ เดี๋ยวกลับมาค่อยเอายาให้เขากินนะครับ อ่า ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่เอ็นจากกรุงเทพด้วยนะครับ ที่ ช่วยเหลือค่าอาหารช้างครับ ก็ มีซื้อกล้วยซื้ออ้อยมาให้เขากินนะครับ ก็ขอบคุณพี่แม่พี่ดี้ จากมาเลเซียนะครับ ที่ช่วย เหลือ หญ้าช้างนะครับผมช่วย สมทบนะครับผมก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็พี่ โอ้ อะไรนะครับ ลืมแล้วครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้นะครับผม ฝาก ติดตามด้วยนะครับผมช่องพลายเสาห้านะครับ ก็ช่องเล็กๆนะครับผม ก็ บางครั้งก็ พูดไม่ถูกบ้างนะครับ ก็ขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้นะครับผม ก็วันนี้ก็จะได้ไป ตัดหญ้าเสร็จไปดูน้องพลอยกับน้องน้ำโชคอีกครับ อ่านั่นแค่ แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับน้อง ขอบคุณครับเร็ว ครับสูงครับเร็วครับ สูงครับเสียงด้วยเสียงเร็ว ดังเสียงนี่ไหม สูงมันสูงดังดัง สูงดังดังเสียง ครับผม